สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง IngfahLadyCrypto นะคะ สำหรับวันนี้จะเอาตัวเหรียญ Cryptocurrency นะคะที่ชื่อ Secret Network วันนี้ได้เอามานำเสนอนะคะ ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่มีความร้อนแรงน่าสนใจเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ progress ในการเติบโตนะคะ ประมาณ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ อยากจะมีข้อมูลตรงนี้ไว้ประกอบการพิจารณาในการที่จะ เพิ่งจะเริ่มซื้อหรือว่าพิจารณาในการที่จะถือยาวต่อไปไหมนะคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็ยังไงก็พิจารณากันอีกทีเนาะ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เอส ซี อาร์ ที หรือ Secret Network นะคะ เป็นแพลตฟอร์มให้เหล่านักพัฒนาเข้ามาเขียน Smart Contract เพื่อสร้างแอปพลิเคชันขึ้นบนเครือข่ายนะคะ โดย Smart Contract ที่สร้างขึ้นบน Secret Network เนี่ย จะถูกเข้ารหัสเอาไว้ เพื่อปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อป้องกันข้อมูลส่วนตัวไม่ให้รั่วไหลนะ Secret หรือ เอส ซี อาร์ ที นะคะ คืออะไร Secret คือ Native Coin ของ Secret Network Blockchain นะคะ เอาไว้จ่ายค่าแก๊สต่างๆที่รันบน Blockchain หน้าที่หลักๆของ เอส ซี อาร์ ที มีดังนี้ หนึ่ง ชำระค่าธรรมเนียมการประมวลผลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันบนเครือข่าย สอง Staking ใช้ Proof of Stake เป็นอัลกอริทึม ดังนั้น Secret Node ทั่วโลกต้องทำการ Staking ตัว เอส ซี อาร์ ที เอาไว้เพื่อประมวลผลธุรกรรมนะคะ ผลตอบแทนก็คือได้ เอส ซี อาร์ ที Coin สาม Governance นะคะ ผู้ที่ Stake นะคะ จะสามารถมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลแพลตฟอร์มรวมถึงกำหนดทิศทางในอนาคตของเครือข่ายและชุมชนได้อีกด้วย Secret Network เนี่ยเป็นโครงการบล็อกเชนนะคะ ที่เน้นความเป็นส่วนตัวและสามารถเสนอสัญญาอัจฉริยะได้ ซึ่งนั่นหมายความว่า Input และ Output ทั้งหมดของสัญญาอัจฉริยะเนี่ยได้รับการเข้ารหัสอย่างสมบูรณ์ ธุรกรรมที่ทำในสัญญาอัจฉริยะลับๆเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นได้ แม้แต่โหนดที่รันบนบล็อกเชนเครือข่ายลับนั่นเอง ด้วยความโปร่งใสที่มีอยู่ในบล็อกเชนสาธารณะ ข้อมูลที่เก็บ ในบล็อกเชนสาธารณะ และข้อมูลที่ใช้ในสัญญาอัจฉริยะเนี่ยจะปรากฏแก่ทุกคนที่รู้วิธีเข้าถึงข้อมูลนี้ในปัจจุบัน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับความไว้วางใจ แต่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานเชิงพาณิชย์จำนวนมากเหมือนกัน และยังเป็นอันตรายต่อสิทธิส่วนบุคคลของเราในความเป็นส่วนตัว ตัวอย่างเช่น หากบริการเช่น User ต้องการทำซ้ำนะคะ ตัวเองบนบล็อกเชนสาธารณะแบบกระจายอำนาจ ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ เช่น ชื่อที่อยู่ตำแหน่งงาน การชำระเงินต่างๆเนี่ย จะถูกติดตามและตรวจสอบทางออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Secret Network เนี่ยมันทำงานกันอย่างไรนะคะ แม้ว่าหลายคนเชื่อว่า Cryptocurrency กับบล็อกเชนสาธารณะนั้นถูกใช้โดยไม่เปิดเผยตัวตน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเป็นความลับ บันทึกการทำธุรกรรมเป็นสาธารณะและความโปร่งใสนั้นมากกว่าสกุลเงินประเภทอื่นมาก ธุรกรรมสามารถมองเห็นได้แบบสาธารณะ แต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่อยู่ที่ทำธุรกรรมเหล่านั้นจะไม่ระบุชื่อ วันนี้มีบริษัทหลายสิบแห่งที่ทุ่มเทให้กับการวิเคราะห์ธุรกรรมของเครือข่ายบิตคอยน์ แต่รัฐบาลบางแห่งก็เกือบจะบังคับให้เชื่อมโยงข้อมูลประจำส่วนตัวกับกระเป๋าเงินดิจิทัล ระดับของการเข้าถึงกฎระเบียบนี้ได้รับการพิจารณาอย่างถูกต้องว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้จากหลายๆคนในพื้นที่คริปโต อย่างไรก็ตาม ความจริงก็คือจำเป็นต้องมีการกำกับดูแลในระดับหนึ่ง หากคริปโตเคอเรนซีได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่จากสถาบันขนาดใหญ่และสาธารณะ ดังนั้น Secret Network เนี่ยจึงถูกจัดวางให้เป็นโครงการคริปโตเคอเรนซีที่ดูเหมือนว่าจะพบจุดกึ่งกลางระหว่างเหรียญความเป็นส่วนตัวเช่น Monero และ Cryptocurrency ที่เปิดอย่างเต็มรูปแบบเช่น Stellar Secret Network เชื่อว่าความสมดุลระหว่างความโปร่งใสและความเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสกุลเงินดิจิทัลเพื่อให้เกิดการยอมรับในกระแสหลัก นอกจากนี้ยังปลดล็อกกรณีการใช้งานหลายกรณีสำหรับคริปโตเคอเรนซีที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากบล็อกเชนโปร่งใสที่อาจเปิดเผยข้อมูลที่ละเอียดอ่อน ค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าโครงสร้างเครือข่ายลับมีโครงสร้างอย่างไรบ้างนะคะ สัญญาลับคือสัญญาอัจฉริยะที่รักษาความเป็นส่วนตัว พวกมันเนี่ยจะถูกเข้ารหัสและ comply ด้วย ดับเบิลยู เอ เอส เอ็ม นะคะ ธุรกรรมสัญญาลับทั้งหมดดำเนินการภายใน Trust Execution Environment หรือ ที อี อี ถูกใช้ในอุปกรณ์จำนวนมาก รวมถึงสมาร์ทโฟนและวิดีโอเกมคอนโซล และทำหน้าที่เป็นกล่องดำซึ่งสามารถคำนวณข้อมูลที่เข้ารหัสได้ เอส ซี อาร์ ที Token เหรียญ เอส ซี อาร์ ที ดั้งเดิมของ Secret Network เนี่ยไม่ใช่เหรียญความเป็นส่วนตัว ธุรกรรมทั้งหมดที่ทำใน เอส ซี อาร์ ที นั้นเปิดเผยต่อสาธารณะเช่นเดียวกับ Bitcoin หรือ Ethereum Secret Ethereum Bridge เป็นโปรโตคอลห่อสินทรัพย์แบบสองทางที่เหมือน Rent การดำเนินการประกอบด้วยการบล็อกโทเค็นบนบล็อกเชนหนึ่งเพื่อสร้างมูลค่าที่เท่ากันในบล็อกเชนอื่น การ staking นะคะที่ได้บรรยายไปต้นคลิปเนาะใช้ Proof of Stake เป็นอัลกอริทึมดำเนินการ Secret Node ทั่วโลกต้องทำการ staking เพื่อประมวลผลธุรกรรมผลตอบแทนก็คือ เอส ซี อาร์ ที Token นั่นเอง
Secret Network Governance Token ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายสามารถเปลี่ยนแปลงได้ผ่านการโหวตของชุมชน
โดยที่ หนึ่ง เอส ซี อาร์ ที เท่ากับ หนึ่ง โหวต ช่วงเวลาการลงคะแนนแต่ละช่วงเนี่ยมีระยะเวลา สอง สัปดาห์และแบ่งออกเป็น สอง ขั้นตอน ข้อเสนอและการลงคะแนนในการส่งข้อเสนอจำเป็นต้องปิดกั้นการโหวต หนึ่งพัน เอส ซี อาร์ ที ในช่วงสัปดาห์แรกของการลงคะแนน เพื่อให้ข้อเสนอนั้นได้รับการอนุมัติมากกว่า สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอส ซี อาร์ ที ทั้งหมด ต้องเข้าร่วมและอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องลงคะแนนเห็นชอบในสัปดาห์ที่สอง ผู้ที่ได้รับมอบหมายสามารถเลือกการลงคะแนนที่แตกต่างจากผู้ตรวจสอบความถูกต้องที่พวกเขาเดิมพัน แต่โดยค่าเริ่มต้นพวกเขาจะลงคะแนนในลักษณะเดียวกันกับผู้ตรวจสอบความถูกต้องของ เอส ซี อาร์ ที ทั้งหมดในคะแนนโหวตที่ถูกคัดค้านจะถูกเผาไปนั่นเอง Network Foundation เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่จดทะเบียนในรัฐอิลลินอยส์ ดำเนินการโดย Tor Barrier ผู้ก่อตั้ง Secret Network และได้รับทุนจาก Enigma เอ็ม พี ซี ในขั้นต้น ตอนนี้มูลนิธิลับได้รับเงินทุนจากภาษีของมูลนิธิ ซึ่งคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรางวัลทั้งหมดจากการพนันในเครือข่ายลับ ภารกิจหลักของ Secret Foundation คือการจัดการชุมชน Secret Network การสร้างเอกสารสำหรับโครงการ การพัฒนาเครือข่าย การดำเนินการเปลี่ยนแปลงใดๆที่โหวตโดยชุมชน ตลอดจนการขับเคลื่อนและการยอมรับ
และในเดือน November สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ เอส ซี อาร์ ที จับมือกับทาง OpenSea นะคะ เพื่อเปิดตัว Collection เอส ซี อาร์ ที เอ็น เอฟ ที เทรนด์ล่าสุดครั้งแรกบนบล็อกเชน ซึ่งศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลก จะว้าวแค่ไหน เรารอติดตามกันนะคะ เรามาดูมูลค่าตลาดของ เอส ซี อาร์ ที นะคะ ข้อมูลจาก CoinMarketCap นะ จากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาไทยของ เอส ซี อาร์ ที เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม บาทจุดห้าห้า สตางค์นะคะ มูลค่าตลาดของ เอส ซี อาร์ ที เนี่ยอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสอง จากเหรียญคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดจากทั่วโลก นะคะ เอส ซี อาร์ ที เนี่ยมีจำนวนทั้งหมดนะคะ มี supply ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านกว่า เอส ซี อาร์ ที นะคะ อันนี้จะเป็นชาร์ตนะคะ ราคา หนึ่ง ปีย้อนหลังของ เอส ซี อาร์ ที ซึ่งดูจากช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ ช่วง November ราคาของ เอส ซี อาร์ ที ค่อนข้างต่ำมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการเติบโตมาเรื่อยๆนะคะ จน ราคาล่าสุดณวันนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ในการเติบโตเปอร์เซ็นต์ growth ของ เอส ซี อาร์ ที นั่นเอง ค่ะ หน้านี้นะจะเป็นหน้าตัวอย่างนะคะ ซึ่งราคาของ เอส ซี อาร์ ที เนี่ยเติบโตประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาช่วงต้นเดือนนะคะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเหรียญที่ค่อนข้างมาแรงในช่วงนี้กันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลตัวอย่างไว้ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนและก็มือใหม่ได้พิจารณากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Market ของ เอส ซี อาร์ ที นะคะ Secret Market กันว่ามีกระดานซื้อขายอยู่จากที่ไหนบ้างนะคะ จริงๆแล้วมีค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถดูข้อมูลพวกนี้จาก CoinMarketCap ได้เลยเนาะนะคะ ก็จะมีหลักๆนะคะของ Binance เองนะคะ แล้วก็ Gate dot io แล้วก็ของกระดานไทยที่ Bitkub นั่นเองนะคะ
ค่ะทั้งหมดก็เป็นข้อมูลนะคะที่ได้เอามานำเสนอให้กับมือใหม่หรือว่าผู้นักลงทุนทุกคนได้พิจารณาไว้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อหรือว่าใครที่ถืออยู่ก็พิจารณาตัดสินใจเอาเนาะด้วยพื้นฐานบนเบสออนข้อมูลพื้นฐานที่ ได้ทำคลิปนำเสนอไปในวันนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นสาระให้กับนักลงทุนและมือใหม่ทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็เทรดกันอย่างระมัดระวังนะคะ ขอให้นักลงทุนและก็มือใหม่ทุกคนได้กำไรจากตลาดคริปโตกันเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันเทปหน้าสำหรับเทปวันนี้ บ๊ายบายค่ะ